โอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เอ่อใครที่รู้จักไฟเบอร์เนอร์นะฮะก็อาจจะได้ดูคลิปหลอกไก่ไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้วันนี้นะฮะ เราก็จะมาแก้แค้น ผมกับน้องเบลนะจะมา ช่วยกันแก้แค้นไฟเบอร์เนอร์นะครับ นะฮะก็วันนี้ไม่มีใครขอมาครับเฮ้ยน้องเบลขอมาเนี่ยเฮ้ยเขาไม่ได้ขอนะผมไปชวนเขาเองแหละ นะครับก็นะ หลังจากที่ว่าไฟเบอร์เนอร์เขาได้แกล้งเรามามากแล้วนะครับวันนี้จะมาแกล้งเขาบ้าง ก็คือที่ผมได้ทำลงไปนะฮะ มันก็คือการ การกระทำที่ชั่วร้ายและเสียเป็นอะไรที่แบบทำให้นักแคสเกมคนใหม่ๆนี่แบบ รู้สึกเสียใจมากเลยนะครับนั่นก็คือการ ทำอย่างนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากัน <laughs> ว่าเขารู้สึกยังไง เลวเข้าไส้เลยอะ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเราจะไปแกล้งเขากันนะครับ เราจะไปแกล้งเขาเลยกดเข้าไปใน channel ของเขาก่อนนะฮะ ก็ นี่ ไม่ใช่ ต้องเข้าไปที่วิดีโอ
Last twenty years, Paul van der Fleur has been guiding people through the wilds of
นะครับ วิดีโอนะฮะ
an arid landscape where the effects of drought
เดี๋ยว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  นะครับ โทษด้วยนะครับซึ่งผมใช้ ที่ผมใช้คือผมใช้เน็ตหอนะฮะ ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะครับเปิดไว้กู สบาย แต่แต่ มีคลิปอะไรบ้างวะใน Happy Wheel วัดหนึ่งนะ กดเข้าไปแล้วครับ
The scale of the canyon lies the simple process of
นะครับ Happy Wheel หยุด
quantum gravity.
Stop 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 นะครับกดเข้าไปที่เอ่อเดี๋ยวนะ <coughs> ไปดูสกายก่อนนะ ปิดครับ กดเข้าไปนะว่าน้องเบลเขาว่าไงบ้างโอ้ไม่ใช่เนี่ย
Irresistible pull of Earth's gravity creates
อืม นะ
It's this invisible force lies at the heart of the agents at work, shaping our planet.
อืม
The process we see here in the Victoria Canyon is not unique just to this
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขาใหม่นะครับ
same process has happened every year around the world, creating mountains, creating valleys, creating rivers.
นะครับเข้ามาที่นี้นะฮะตอนแรกผมเคยไลฟ์ไว้นะครับ dislike unlike แบบ dislike ไปเลยเว้ย ทืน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  ถือ
Gravity drives the large-scale cycles of water, rock,
โอเค จากที่ผมเคยได้ dislike ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมปิดได้ นะครับ เราก็
Earth's gravity stretches far beyond the bounds of our planet.
คอกรุ๊ปไปครับ เรา call Flying Burner อย่างเดียวได้หรอ ได้ call ไปเลย เดี๋ยวเราจะถามกันนะครับ โอเคโอเคโอเค
Skies are always changing. Constellations rise or fall in different places every
ฮัลโหลพี่ฟู
Thanks to Earth's gravity, throughout human history, there has been one constant
เป็นไงบ้าง
there in the night sky.
ฮะ ทำไมอ่ะ
Every human that's ever lived has gazed up at the moon
เฮ้ยถามจริง ตอนนี้กี่ dislike แล้ว ถามจริงๆเลย ขอไลค์กับ dislike แล้วก็วิวด้วย ทั้งหมดเลย แล้วก็
But it hasn't always been this way. Millions of years ago, the view would have been very different. Back then, the moon spun much faster on its axis,
อ๋อแล้ว ไลค์อ่ะ
showing a fresh face to the Earth every day.
อืม
The Earth's gravity changed that forever, through a mechanism that's very familiar to us. As the Earth spins below the moon, the moon's gravity pulls at the Earth, creating the ocean tides.
แล้ววิวอ่ะ
But in the past, as it spun above the Earth,
โอเค
gravity of our planet
เออเออมาถามแค่นี้แหละเออโอเค
extraordinary effect on the moon. It created a tide on the solid rock of the moon's surface. The gravitational pull of our planet generated a wave several meters
โอ้โห
swept towards the
โอเค รู้สึกเราจะเล่นแรงไปหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียใจมากนะสำหรับนักแคสเกมทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปแกล้งเพื่อนแบบนี้นะครับ มันไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะฮะ โอเคโอเค
It takes for the moon.
โอเค ตอนนี้เราก็ได้แก้แค้นเรียบร้อยแล้วนะครับ กด